สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ sportpool ครับ วันนี้นะฮะวันศุกร์แล้วนะครับ วันศุกร์ก็มีฟุตบอลลงสนามกันกลับมาเป็นเกมสโมสร กันตามปกตินะครับ วันนี้ผมจะคัดมา 1 คู่ครับ มาฝากแฟนๆในคลิปนี้ครับ เป็นเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างอาร์เซนอลพบกับแอสตันวิลล่านะครับ แต่ว่า ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่อยากติดตาม ทรรศนะทีเด็ดจากผมเพิ่มเติมครับ แอดไลน์เข้ามาเลยตรงนี้นะครับ @88sunny นะครับ เน้นย้ำช่องทางดีๆกันนะครับ @88sunny พอแอดมาแล้วสมัครกับเว็บ MM88NEW ครับ คุณก็จะได้ทั้งตัวเบอร์ตองแล้วก็ตัวอื่นที่ผมชอบนะครับ ประจำวันเนี่ยคัดแจกทุกวันเลยนะครับแจกทุกวันเลยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคุณจะได้เว็บดีๆใช้งานนะครับ ที่นี่เว็บที่ปลอดภัย 100% นะครับ ใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสมัครตอนนี้บอกว่ามาจากคลิปของซันนี่ครับ คุณจะได้เครดิตเงินเพิ่มอีก 50 บาทด้วยนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับ แอดไลน์เข้ามาที่ @88sunny นะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับก็ ไปกันที่เกม ที่เอมิเรตสเตเดียมมันก่อนครับอาร์เซนอลเนี่ย เจอกับอาร์เซนอลวิลล่า นัดที่แล้วครับถือว่าน่าผิดหวังทั้งคู่นะอาร์เซนอลเนี่ยแม้ว่าจะไล่ตีเสมอคริสตัลพาเลสมาได้ 2-2 แต่ว่ารูปเกมโอ้โห ไม่ดีนะครับ เสียประตูง่ายนะครับส่วนอาร์เซนอลวิลล่าเนี่ยนำวูฟแฮมตัน 2-0 ครับแต่ว่า มาโดนแซงแพ้ 2-3 ครับอันนี้เจ็บปวดกว่านะฮะ อันดับตอนนี้อยู่ติดกันเลยนะครับผมว่าเกมไม่น่าจะหนีกันมากเท่าไหร่แม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ย ก็ยังแสดงให้เห็นเรื่อยๆว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังไม่ได้ดีขึ้นอะไรมากมายนะครับ คือทั้งกองกลางกองหลังมันมีช่องโหว่มีจุดที่มีโอกาสโดนโจมตีได้แล้ววิลล่าวันนี้เนี่ยก็สภาพค่อนข้างพร้อมนะครับคู่หน้าอย่างแดนนี่อิงส์กับโอลิวัตกินส์กองกลางอย่างจอห์นแม็กกินดักลาสลุยส์ ตัวหลักอย่างแมทธิวแคชแมตต์ทาร์เก็ตไทโรนมิงอะไรพวกนี้อยู่กันครบเลยนะครับ ผมมองว่าอาร์เซนอลนะครับ มีปัญหาด้วยเพราะว่าบูกาโยซาก้าเนี่ยเจ็บแล้วก็วันนี้ยังไม่แน่ว่าจะลงเล่นได้หรือเปล่านะครับอาร์เซนอลต้องเช็คฟิตบูกาโยซาก้านะครับส่วน โอบาเมยองลากาเซตเนี่ยมีโอกาสเป็นตัวจริงทั้งคู่เลยเพราะว่าถ้าซาก้าไม่เล่นเนี่ยอาจจะขยับโอบาเมยองมาเป็นตัวริมเส้นซ้ายแล้วก็ลากาเซตเป็นหน้าเป้านะครับ เรทอาร์เซนอลต่อ 0.5 ครับเป็นเรทวัดใจครับผมว่าเรทนี้ขยับมาเชียร์แอสตันวิลล่าดีกว่านะครับคือถ้าเสมอทั้งคู่ผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายนะฮะอาร์เซนอลรับได้ครับกับผลเสมอนะครับก็วันนี้นะฮะ ผมว่าเชียร์แอสตันวิลล่าครับ มารับแล้วรอโต้นะครับน่าจะมีทีเด็ดนะครับฝากไว้หนึ่งตัวครับแอสตันวิลล่าขอให้โชคดีท่านครับสวัสดีครับ